คนไทยใจดีมีเมตตาใจบุญสุนทาน เป็นคำกล่าวที่ไม่เกินจริงเลย จะเห็นว่ามีการตั้งกล่องบริจาคหรือเดินเรี่ยไรเงินที่ใด ต้องมีใครสักคนหยิบยื่นหย่อนเงินลงกล่องทุกครั้งไป ดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนถูกหลอกลวงจากกลุ่มมิจฉาชีพที่มาในคราบของนักบุญ ใช้ความใจดี อ้างถึงความน่าสงสาร ความไม่สมบูรณ์ของคน สัตว์ หรืออะไรก็ตาม ออกมาเรี่ยไรขอรับบริจาคแบบผิดๆนำเงินเข้ากระเป๋าตนเอง กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยจึงกำหนดให้ผู้ที่จะทำการเรี่ยไรไม่ว่าจะทำเพื่อการกุศลหรือสาธารณประโยชน์ใดๆก็ตาม ที่จัดขึ้นในพื้นที่สาธารณะ เช่น ถนนหลวง สื่อสิ่งพิมพ์ สื่อวิทยุโทรทัศน์ จะต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามพระราชบัญญัติควบคุมการเรี่ยไรเสียก่อน มิฉะนั้นอาจถูกจับปรับเงินหรือติดคุกได้ค่ะ การขออนุญาตทำการเรี่ยไรนั้น ถ้าอยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร สามารถไปทำเรื่องได้ที่ ศูนย์บริการประชาชน กรมการปกครอง วังชยา ส่วนต่างจังหวัด ณ ที่ว่าการอำเภอทั่วประเทศไทย ในวันเวลาราชการเท่านั้นนะคะ โดยคุณสมบัติเบื้องต้นของผู้ขออนุญาตต้องมีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปค่ะ คราวนี้มาดูในฐานะที่เป็นผู้ถูกเรี่ยไรกันบ้าง ว่าเรามีวิธีการตรวจสอบอย่างไร อันดับแรกคือขอดูใบอนุญาตจัดให้มีการเรี่ยไร ใบรอสาม หรือใบอนุญาตทำการเรี่ยไร ใบรอสี่ ฉบับจริงเท่านั้น ห้ามเป็นสำเนาเด็ดขาด จากนั้นตรวจดูชื่อนามสกุล ซึ่งต้องตรงกับบัตรประจำตัวประชาชน เพราะผู้ที่จะทำการเรี่ยไรหรือขอรับบริจาคได้ ต้องเป็นผู้ที่มีชื่อระบุในใบอนุญาตเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้ในใบอนุญาตยังต้องมีเนื้อหาระบุถึงวัตถุประสงค์ วิธีทำการเรี่ยไร สถานที่ วัน เวลา ที่อนุญาตให้ทำการเรี่ยไรด้วย และอีกหนึ่งวิธีสังเกต คือต้องมีตราประทับของคณะกรรมการควบคุมการเรี่ยไรสองจุดด้วยกัน ซึ่งตราประทับบนรูปภาพต้องมีรอยหมึกประทับตรงกันกับตราบนพื้นกระดาษ พบเห็นผู้ทำการเรี่ยไรโดยไม่มีใบอนุญาต สามารถแจ้งได้ที่สำนักการสอบสวนและนิติการ กรมการปกครอง ที่ว่าการอำเภอ และสถานีตำรวจในท้องที่ที่พบการกระทำความผิดค่ะ แสดงเจตนาบริสุทธิ์สร้างความสบายใจทั้งผู้ให้และผู้รับ ต้องการเรี่ยไรรับบริจาคเมื่อไหร่ ขอใบอนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายกันด้วยนะคะ เพราะการให้บริการประชาชนและการรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง เป็นหน้าที่ของกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย เพื่อสร้างรอยยิ้มให้คนไทยทุกคนค่ะ กรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย